รถจีนยอดขายพุ่งกระฉูด บางรุ่นบางยี่ห้อขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งโลกเรียบร้อย วันนี้ไปดูเลย สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของรถแบรนด์จีนนะครับ ต้องบอกว่ามีบางรุ่นเนี่ยขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้จะพามาไล่เรียงนะครับว่าโลกเราเนี่ยหันหน้าไปทางรถ อี วี รถไฟฟ้าแล้วเนี่ยทางด้านแบรนด์จีนนะครับอยู่ที่อันดับไหนมั่ง แล้วมีแบรนด์ไหนนะมั่งนะครับที่จะมาสกัดแบรนด์จีนได้ วันนี้พามาไล่เรียงเลยนะฮะ เริ่มต้นจากที่ทางด้านของข่าวแรกนะครับก็คือทางด้านของเบอร์หนึ่งรถไฟฟ้า BYD นะครับแซงเทสลาขึ้นแท่นเบอร์หนึ่งนะฮะรถไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว โดยทำยอดขายเพิ่มจากปีที่แล้วนะครับก็คือ หก เดือนแรกเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห คุณพระนะฮะต้องบอกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้ไม่ธรรมดานะครับอ่าผมมองให้มองภาพแบบนี้นะ ปกติรถยนต์เราเนี่ยขายดีขึ้นสักประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็แหมหล่ออย่างกับพระเอกหนังเกาหลีเลยนะครับ แต่นี่ขึ้นไประดับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้ต้องบอกว่าสุดๆจริงๆนะฮะ สำหรับทางด้านของยอดขาย BYD เนี่ยขึ้นมา สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะยอดขาย หก เดือนแรกของเขานะครับขึ้นไปถึง หกแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน คันนะครับแซงเทสลาเรียบร้อยเลยเทสลาเนี่ยทำยอดขายนะครับครึ่งปีแรกนะฮะอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นสี่พัน คันแซงกันไปเกือบเกือบแสนคันเลยนะครับแต่ว่ายอดขายนี้ต้องแจ้งอย่างนี้นะฮะเทสลาเขาจะเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยอดขายเนี่ยคือรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะครับแต่ว่า BYD เนี่ยก็จะมียอดขายแบบเป็นกลุ่มไฮบริด ปลั๊กอินไฮบริดผสมเข้ามาด้วยนะครับแต่ว่าทีนี้พามาดูทางด้านของยอดที่เป็นรถ อี วี แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพอโลกเรามันหันหน้าไปทางรถ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ทีนี้มาดูเฉพาะรถ อี วี อย่างเดียวนะครับรถ อี วี เนี่ย BYD นะครับมียอดขายที่ สามแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อยสิบเก้า คันนะฮะต้องบอกว่าก็ยังตาม Tesla อยู่นะถ้ามองในแง่ของรถ อี วี อย่างเดียวนะครับแต่มองตัวเลขเนี่ยตามก็จริงนะแต่ว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับ แล้ว BYD เองก็ขึ้นมาเป็นเบอร์สองนะครับเจ้าที่ผลิตแบตรถ อี วี เนี่ยสูงที่สุดของโลกนะครับอันนี้คือหมายความว่าทั้งเบอร์หนึ่งและเบอร์สองนะครับอยู่ที่ประเทศจีนเรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โหนี่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากวันนี้ก็เลยจะพามาไล่เรียงนะครับว่ามีเจ้าไหนมั่งที่พอจะสกัดกั้นรถจีนได้มั่งนะฮะในโลกที่กำลังจะหันหน้าไปรถ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พามาเริ่มต้นดูจากแบรนด์แรกนะครับคือแบรนด์ที่ขายดีเบอร์หนึ่งเลยนะฮะของประเทศจีนก็คือ Volkswagen Volkswagen เนี่ยขายอยู่ในประเทศจีนนะครับมียอดขายที่ สองล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน เก้าร้อยสี่สิบหก คัน แล้วก็มียอดขายทั่วโลกนะครับอยู่ที่ประมาณแปดล้านแปดแสนคันครับอันนี้คือยอดขายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่า Volkswagen เนี่ยเขาเข้ามาทำตลาดในประเทศจีนต้องบอกอย่างนี้นะฮะอันนี้คือแบรนด์แรกๆเลยนะที่มาลงทุนในจีนนะครับในวันที่จีนยังไม่มีอะไรเลยนะฮะนั่นก็เลยทำให้ทางด้านของคนจีนเนี่ยค่อนข้างจะปลูกฝังว่าแบรนด์โฟล์กเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีนั่นเองนะครับแล้วรถ Volkswagen เนี่ยแหมคนจีนชอบมากนะฮะรูปร่างหน้าตาเนี่ยโดนตาโดนใจคนจีนเลยนะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิด Volkswagen นะครับอันนี้คือตามข่าวนะ Volkswagen กำลังจะหันหน้าไปรถไฟฟ้านะฮะแต่ว่า โจทย์ของเขานะฮะไม่ง่ายนะครับเพราะเขาจะเป็นเบอร์หนึ่งต่อไปเนี่ยแหมมันมีความจำเป็นนะฮะที่จะต้องไปรวมกับทางด้านของบริษัทจีนนะครับซึ่งทางด้านของหลายๆคนนะฮะเขาก็คัดค้านนะฮะกลัวทางด้านของจีนจะกินโฟกไปว่าอย่างนั้นนะครับก็ต้องรอติดตามข่าวอีกสักระยะละกัน อ่ะทีนี้พามาดูทางด้านของแบรนด์ถัดมานะครับก็เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะฮะอันนี้ก็ทำยอดขายได้สูงมากในจีน ยอดขายของ Toyota นะครับ ในจีนเนี่ยทำได้อยู่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นหกพันห้าสิบสาม คันซึ่งถือว่าเป็นยอดขายอันดับสองในจีนนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ดแต่ว่าทางด้านของ Toyota เองเนี่ยณปัจจุบันนะครับเขาก็ยังไม่ใช่ อี วี นะฮะยังเป็นขายรถน้ำมันอยู่ยังเป็นขายรถที่เกี่ยวกับรถไฮบริดอยู่นะฮะก็ต้องรอดูว่าในอนาคตเขาจะทำยังไงนะครับเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ข่าวเลยนะฮะทางด้านของ Toyota เขาจะไปทางไหน ทีนี้มาดูทางด้านของแบรนด์ถัดมานะครับก็คือ Honda ก็ถือว่าขายดีมากๆในจีนนะครับโดยยอดขายอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหก คัน ทำยอดขายได้อยู่ที่อันดับสามนะครับแต่ Honda เนี่ยก็เริ่มมีประกาศออกมาบ้างแล้วนะครับว่าเขาก็อาจจะเอาแบบรถ อี วี มั่งอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่าวิธีการทำยังไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะทำยังไงแต่ปัจจุบันเนี่ยทางด้านของรถไฮบริด Plug-in Hybrid นะฮะก็ถือว่าทำได้ออกมาได้ดีมากๆนะครับสำหรับแบรนด์ Honda ทีนี้ค่ายญี่ปุ่นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่ขายดีในจีนก็คือนิสสันนะครับมียอดขายที่หนึ่งล้านสองร้อยเก้าสิบสอง คันนะฮะอันนี้คือว่าเป็นแบรนด์ที่ขายดีมากคนจีนชอบมากนะครับนิสสันเนี่ยก็จะมีรุ่นหนึ่งเนาะที่นิสสันทำออกมาดีมากนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็ต้องแจ้งเพื่อนสมาชิกแบบนี้นะว่ารถทางด้านของแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับยอดขายสูงขนาดนี้ส่วนใหญ่ยังเป็นรถน้ำมันอยู่รถไฮบริดอยู่นะครับก็ยังไม่มีรถ อี วี แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มาตีตลาดได้แต่ก็ต้องจับตาดูอีกนะฮะว่าทางด้านของญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาจะเอาจริงๆอะนะผมไม่แน่ใจว่าเขาจะมีวิธีการทำยังไงนะครับแต่หลักๆกันนะ อี วี เนี่ยต้องมีแบตนะฮะญี่ปุ่นผมไม่แน่ใจว่ามีแบตสู้จีนได้ไหมนะครับแต่จีนเนี่ยขึ้นมาเป็นเบอร์ต้นๆของโลกเรียบร้อยหรือว่าเขาจะรวมกันยังไงก็ต้องรอดูในอนาคตนะครับ อ่ะทีนี้พามาดูทางด้านของแบรนด์จีนนะครับที่ขายในระดับโลกเนี่ยมีแบรนด์ไหนมั่งนะครับเริ่มต้นจากที่แบรนด์ที่เรารู้จักมักคุ้นกันนะฮะก็คือทางด้านของอ่าแบรนด์ เอ็ม จี นะครับสำหรับแบรนด์ เอ็ม จี เนี่ยเขาก็จะเป็นกลุ่มทุนของเขานะครับมียอดขายทั่วโลกนี่มากถึงนะครับ เก้าแสนแป แปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบแปด คันนะฮะ อันนี้อยู่ที่อันดับ สิบแปด ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ส่วนในประเทศไทยเราเองนะครับแบรนด์ที่เขาเอามาขายในไทยก็คือ เอ็ม จี นะฮะ เอ็ม จี เองเนี่ยตั้งเป้าที่เป็น อี วี แบบโอ้โหเต็มที่เลยนะฮะ เพราะถือว่าเขาทำผลงานได้ดีนะ แล้วมีส่วนแบ่งการตลาดในตลาดนี้ค่อนข้างจะสูงมากๆนะครับ และในอนาคตถ้าเกิดว่าทางด้านแบรนด์ญี่ปุ่นยังไม่ขยับตัวไปไหนนะ เอ็ม จี ก็จะโกยยอดขายไปได้อย่างต่อเนื่องอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ทีนี้พามาดูทางด้านของแบรนด์ถัดมานะครับ ในระดับโลกเนี่ย Great Wall Motor นะครับ Great Wall Motor เนี่ยทำยอดขายได้สูงมากนะครับ ในระดับโลกเนี่ยมากถึงนะครับ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นหกพันสองร้อยสิบเจ็ด คัน ทำยอดขายสูงอันดับ สิบหก นะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย โอ้โห สูงมาก ในประเทศไทยเราเองเขาก็มีมาจัดจำหน่ายในไทยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ดีนะฮะ ต้องบอกเพื่อนสมาชิกแบบนี้นะ อันดับ หนึ่งถึงสิบ ของโลกเนี่ย ไม่มีแบรนด์จีนนะครับ แต่ว่าตั้งแต่อันดับแบบไล่ลงมา สิบ ลงมาเนี่ย โอ้โห จีนล้วนๆเลยนะฮะ แหมยอดขายเขาแบบต่อเนื่องจริงนะครับ และทางด้านของหลายๆแบรนด์เนี่ย มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง และทิศทางนะฮะ หันไปเข้าทางจีนแทบจะทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะ Great Wall Motor เนี่ยที่ทำตลาดได้ดีมากๆ ในหลายภูมิภาคนะครับ ในไทยเองเนี่ย ถ้ามองในแง่รถไฟฟ้านะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับ ที่พามาดูทางด้านอีก สองสาม แบรนด์แล้วกันนะครับ ของทางด้านจีนเนี่ยก็มีฉางอันนะครับ ซึ่งทำยอดขายระดับโลกนี่สุดๆจริงๆนะครับ ฉางอันมียอดขายระดับนะฮะ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นเก้าพันยี่สิบเก้า คันนะฮะ อยู่ที่อันดับ สิบห้า ของโลกเลยนะครับ โอ้โห คุณพระนะฮะ นี่ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะที่คนไทยจะได้เห็นกันเร็วๆนี้นะครับ ถ้าเกิดแบบ พวกอย่างฉานอัน พวก B อ่า วาย ดี เข้ามานะฮะ ต้องบอกว่าเนี่ยเจ้าสัวใหญ่เข้ามาจริงๆนะ ผมว่ารูปร่างหน้าตาของตลาดไทยเนี่ยเปลี่ยนไปแบบอย่างเยอะแน่นอนนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าทางด้านของ อี วี จี เนี่ยจะดีแค่ไหนนะฮะ ทีนี้พาดูทางด้านของแบรนด์ถัดมานะครับ อีกสักแบรนด์สองแบรนด์นะครับ ทางด้านของแบรนด์จีนนะครับ เอส จี เอ็ม ดับเบิลยู นะฮะ สำหรับทางด้านของรถกลุ่มนี้นะครับ ก็มียอดขายสูงนะ อันดับ สิบสี่ ของโลกนะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย กับอีก แปด คันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นยอดขายอันดับ สิบสี่ คือ คือเล่าให้ฟังแบบนี้นะฮะ ตั้งแต่อันดับ สิบสาม ลงไปเนี่ย โอ้โห จีนเขาเข้ามาหลายแบรนด์มากๆนะครับ แล้วยอดขายระดับโลกเนี่ยไม่ได้ขี้เหร่นะครับ อันนี้ก็คือรุ่นที่เราเห็นกันในไทยนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของ Captiva นะ ที่เขาเลิกผลิตไปแล้วนะครับ แต่ว่าในจีนยังมีขายอยู่ ก็ถือว่าเป็นรถที่ดี เสียดายเหมือนกันนะ ในไทยก็เห็นคนใช้กันแล้วอิจฉานะครับ ถือว่าได้รถที่ดีราคาถูกมาใช้ อ่ะทีนี้มาดูทางด้านของแบรนด์จีนแบรนด์สุดท้ายนะครับ ที่พามาดูนะครับ จิลลี่ ถือว่าขายดีที่สุดในกลุ่มรถจีนณปัจจุบันนะครับ ทำยอดขายทั่วโลกนะฮะ ได้มากถึง สองล้านสองแสนเจ็ด พันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด คัน อยู่ที่อันดับ สิบสาม ของโลกนะฮะ โอ้โห จิลี่เอง อันนี้อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่ตั้งหน้าตั้งตาที่เร็วๆนี้น่าจะเข้ามาไทยนะฮะเอ่อคือโอ้โหรายชื่อแต่ละเจ้าเนี่ยที่กำลังจะเข้ามาไทยของที่ที่แบรนด์จีนจะเข้ามาไทยนะฮะต้องบอกว่ามีแต่เจ้าที่ระดับโลกเขาขายดีมากอะ่ะ แหมต้องเห็นใจแบบรถญี่ปุ่นเลยนะ ถ้าเกิดว่าทางด้านของรถจีนเข้ามา ทั้งหมดอย่างเงี้ยนะฮะแหมทางด้านของไทยเองนะก็ปัจจุบันเนี่ยเขามีแพ็กเกจที่จะช่วยนะฮะทางด้านของรถ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือเจ้าไหนเอารถ อี วี มาขายอ่ะเขาจะมีส่วนลดของแจกของแถมเยอะเลยนะฮะแล้วถ้ารถ อี วี มีขายแบบว่าแบบไม่เกินล้านอ่ะแล้วสีสวยเยอะๆนะฮะผมคิดว่าคนไทยก็เปิดใจยอมรับรถจีนได้แน่นอนนะคือเรื่องด้วยราคาราคาถูกมากนะครับแล้วรถญี่ปุ่นเองอ่ะต้องยอมรับว่ารถญี่ปุ่นเนี่ยขายดีอยู่แล้วนะครับขายดีที่สุดในไทยอยู่แล้วแต่ว่าแบรนด์ที่ขายดีก็มีไม่กี่แบรนด์และรุ่นที่ขายดีก็บอกได้เลยนะฮะว่ามีแค่เนี่ยฮะ D-Max Revo นะฮะแล้วก็รถน้ำมันอีกไม่กี่รุ่นเท่านั้นนะครับซึ่งก็เป็นรถกระบะแน่นอนว่ารถกระบะรถ อี วี ก็ยังยังไม่น่าจะมีเร็วๆนี้หรอกครับนั่นแสดงให้เห็นนะฮะว่ารถ อี วี เนี่ยเข้ามาตีตลาดไทยได้แบบอย่างแรงแน่นอนในอนาคตนะครับเดี๋ยวจะมีข่าวเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาอัปเดตวันหลังนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ